แล้วตอนนี้ครับผมก็อยู่กับคุณกวางนะครับเป็น PR Manager ของ Eastin Grand สาทรแห่งนี้ครับสวัสดีครับคุณกวางครับพูดถึง
สวัสดีค่ะ
Eastin Grand สาทรดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
จุดเด่นของที่นี่คืออะไรครับคุณกวาง
จุดเด่นของโรงแรม Eastin Grand สาทรอย่างแรกเลยก็คือสถานที่ตั้งค่ะของเราเนี่ยเดินทางสะดวกมากว่าเราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า
อืม
BTS สุรศักดิ์มีทางเชื่อมโดยตรงจากรถไฟฟ้าสู่ตัวโรงแรมเลยค่ะ
เห็นแล้วตะกี้ไปข้างหน้าเข้ามาข้างหน้านี่ข้างหน้าเป็นสถานีรถไฟฟ้าเลยสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับนักท่องเที่ยวใช่ไหมฮะโอ้ทั้งหมดนี่กี่ชั้นมีกี่ห้องแล้วมีห้องกี่แบบครับเนี่ย
ใช่ค่ะ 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 ของเรา33 ชั้นค่ะมีห้องพักทั้งหมด
ครับ
390 ห้อง มีทั้งหมด 6 แบบค่ะ ไล่ตั้งแต่ Superior Superior Sky Executive Superior
อืม
Executive Deluxe
อืม
Premium Deluxe แล้วก็ Junior Suite ค่ะ
โอ้โหห้องแต่ละห้องนี่มีพื้นที่ใช้สอยหรือมีเขาเรียก facility ในห้องเป็นไงบ้างครับ
ก็ถ้าเป็น Superior นะคะที่เราเริ่มต้นเนี่ยก็อยู่ที่
ครับ
35 ตารางเมตรขึ้นไป มาจนถึง Junior Suite อยู่ที่ 78 ตารางเมตร
ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็จะมีห้องนั่งเล่นในตัวด้วยใช่ค่ะ
ครับผมโอ้ แล้ว facility ในโรงแรมล่ะครับมีอะไรบ้างเอ่ย
โดยทั่วไปเราก็จะมีwireless internet นะคะในทุกพื้นที่ทุก
ครับ
area ฟรีสำหรับลูกค้าผู้เข้าพักทุกท่าน
ครับผม
แล้วก็มีฟิตเนสที่เปิด24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงเลยเหรอโอ้โห
ใช่ค่ะ
ฮะ
สามารถมาเล่นออกกำลังกายได้ตลอดค่ะ
ครับผม
แล้วก็มี 3 ห้องอาหารแล้วก็ 2 บาร์ค่ะ
สามห้องอาหารนี่มีห้องอาหารอะไรประเภทไหนบ้างครับ
ก็จะไล่ตั้งแต่ห้องอาหารบุฟเฟ่นานาชาตินะคะชื่อห้องอาหาร The Glass House
ครับผม
แล้วก็จะเป็นห้องอาหารอิตาลีชื่อห้องอาหารลูเช่แห่งนี้
แห่งนี้เลยนี่ลูเช่นะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นห้องอาหารจีนเชฟแมน
เชฟโอ้ยนี่ดังมาก
ใช่ค่ะ
ต้องจองคิวกันเป็นเดือนๆไม่ได้เดี๋ยวนี้ต้องจองกี่เดือนครับถึงจะได้ทานเชฟแมน
ใช่ค่ะ ก็สัก 1-2 เดือนค่ะ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ด้วยว่าอย่างถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะนิดนึง
เสาร์อาทิตย์ลืมเลยไม่ต้องมาเลย
อ๋ออย่าเพิ่งลืมค่ะ ยังมาได้อยู่ค่ะ
<laughs> แต่ขอให้จองแล้วกันเพราะว่าร้านเชฟแมนนี่ดังจริงๆอาหารเขาขึ้นชื่อมากจริงๆนะครับครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณแล้วก็มีอีก2บาร์ในส่วนของบาร์ริมสระน้ำคือลูเช่พูลบาร์
ครับผม ครับผม
ค่ะ แล้วก็จะเป็นที่ล็อบบี้สวิสโซ
อืม
บาร์แอนด์เลาจ์
นี่เราก็อยู่ตรงลูเช่ที่เป็นร้านอิตาเลียนนะครับแล้วก็เป็นบาร์ด้วย
ใช่ค่ะ ด้านนอกจะเป็นส่วน
เห็นแขกโอ้โหเต็มแบบทุกที่นั่งนี่แทบไม่มีที่ว่างเลยนะครับด้านนอกนี่
ค่ะ
ช่วงนี้แขกส่วนใหญ่นี่คนประเทศไหนครับ
เป็นทางยุโรปอเมริกาแล้วก็อังกฤษค่ะ
อ
จะเยอะแขกเรา
ื มเคยถามแขกไหมครับว่ารักอะไรในประเทศไทยครับ
เขาชอบในส่วนที่ว่าส่วนของการบริการเนี่ย
ครับผม
หมายไม่ใช่แค่เฉพาะโรงแรมนะคะแต่ว่าผู้คนโดยทั่วไปเนี่ยรู้สึกเป็นมิตร
ครับ อืม
รู้สึกว่ามาแล้วอบอุ่น
ครับ
เรายิ้มแย้มแจ่มใสให้การต้อนรับเขาเป็นอย่างดีแล้วก็เมืองไทยแล้วก็กรุงเทพเนี่ยมีสถานที่เที่ยวที่ครบอย่างที่เขาต้องการ
อืม อืม
ในราคาที่เหมาะสม
อ
ค่ะ
ื ในราคาที่เหมาะสมพูดถึงเรื่องราคาช่วงนี้อิสตินแกรนด์มีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในคืนวันที่
อืม
31 ธันวาคมนี้ค่ะ
ครับ
เรามีหลากหลายบรรยากาศให้เลือกฉลองกันเลยค่ะตามห้องอาหารต่างๆ
อืม ห้องอาหารลูเซ่นี่แหละครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้างสำหรับช่วงปีใหม่
อย่างถ้าช่วงปีใหม่ของเราเป็นชุดอาหารพิเศษ 6 คอร์สโดยเชฟชาวอิตาเลียน
ครับอิตาเลียนแท้ๆเลยมาทำให้คุณทาน
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะอาหารอิตาเลียนก็ต้องเชฟชาวอิตาเลียนเลยค่ะ
อืม ครับผม
แท้ๆค่ะ
ในช่วงปีใหม่ก็สำรองที่นั่งกันได้นะฮะอิสตินแกรนด์นะครับ
ได้เลยค่ะหรือจะเลือกสนุกที่ปาร์ตี้ริมสระ
มีอะไรอีกมีปาร์ตี้อีกเหรอ
ใช่ค่ะเรามีปาร์ตี้ที่บริเวณริมสระน้ำที่ชั้น
ยังไงครับ
14 นี้ด้วยค่ะ
ครับผม
ที่ตรงนี้เนี่ย แขกที่มาเนี่ยสามารถเห็นบรรยากาศวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วตอนเที่ยงคืนเนี่ยก็สามารถเห็นชาวกรุงเทพที่เขาจุดพลุฉลองตลอดแนวแม่น้ำได้
โอ้ โอ้โห
คือเรียกว่ามาตรงนี้เนี่ยเห็นพลุทุกจุดเลยค่ะ
ทุกจุดเลยทุกจุดเลยเห็นหมดเลย
ใช่ค่ะ
แหมน่าสนใจจริงๆสำหรับปีใหม่แต่ไม่มีค่าแรกเข้าเลยทั้งสิ้นก็มาแค่ร่วมสนุกกันเฉย
จะเป็น600 บาทแต่ว่าได้2 drink นะคะ
ๆก็โอเคได้ยินแบบนี้แล้วนะครับปีใหม่ไม่รู้จะไปไหนนะครับเอาใกล้ๆนะอิสตินแกรนด์แห่งนี้นะครับก็สามารถที่จะมาชมพลุบรรยากาศเฉลิมฉลองของปีใหม่เราได้ที่นี่นะครับอาหารบนโต๊ะนี่มีอะไรบ้าง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารที่ ลูกค้าชอบสั่งทานนะคะ
ครับ
วันนี้ขอแนะนำในส่วนของ Deluxe Seafood Salad ค่ะ
อืม
เป็นสลัดแบบว่าเบาๆสบายๆนะคะเพราะว่า
ครับผม
ในนี้จานนี้เนี่ยเรารวบรวมอาหารทะเลชั้นดีเอาไว้หลายรายการเลยอย่างเช่น lobster กุ้งมีหอยเชลล์นะคะแล้วก็มีปลาหมึกออคโตปัสถ้าเป็นผักเนี่ยมีแครอทซูชินี่
อืม
ผักคอสแอปเปิลค่ะ
อืมโอ้โหนี่รวบรวมนี่สุดยอดอาหารทะเลไว้ในนี้หมดเลยนะครับผมจานนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลูเช่เบอร์เกอร์ค่ะเป็นเบอร์เกอร์สูตรพิเศษของที่นี่โดยที่เนื้อตัวนี้เราใช้เนื้อวากิวชั้นดี150
ครับ
กรัมนะคะเรียกว่าเต็มอิ่มกันไปเลย
อือหือ อือหือ
แล้วก็จะเป็นในส่วนของชีสอิตาเลียน Tacciario ค่ะ
ครับโอ้โหเรียกว่าวัตถุดิบชั้นดีชั้นเลิศนะเอามาให้ทานกันที่นี่ลูเซ่อย่างนี้นะครับอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกวางมากนะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ที่ให้ Click ไปเที่ยวไปเนี่ยมาใช้สถานที่ถ่ายทำสวยๆที่ อิสตินแกรนด์สาทรแห่งนี้นะครับแถมยังได้ทานอาหารที่ให้ทานใช่ไหมครับ
ค่ะ โอ้ยินดีค่ะเดี๋ยวมีอีกหลายรายการให้ชิมค่ะทั้งพิซซ่าทั้งสเต็กค่ะ
นะ โอ้ ดีจังเลยครับเนี่ย โอ้ยพิซซ่าที่นี่ขึ้นชื่อนี่ใช่ไหมโอ้ยอร่อย
ค่ะนี่เตาอบเราอบสดๆเลยค่ะ
โอ้โหนี่ฮะคุณผู้ชม
อบกันตรงนี้เลยค่ะ
อบแบบ original เลยนะครับอบกันสดๆตรงนี้เลยนะครับแหม
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นไม่เสียเวลานะครับช่วงนี้ก็รับประทานอาหารอร่อยๆจากลูเซ่แห่งนี้กันนะครับขอบคุณคุณกวางมากครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
น่าเสียดายนะครับคุณผู้ชม เที่ยวก็ไม่ได้เที่ยว เวลาก็ยังหมดอีก แต่ความสนุกของ TC กล้ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาพบกับรายการ Click ไปเที่ยวไปได้ใหม่นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ โรงแรมอิสจินแกรนด์สาทรนะครับสำหรับสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้นะครับ ขอขอบคุณ Royal Caribbean International นะครับและขอขอบคุณสายการบิน Singapore Airlines นะครับ สุดท้ายนะครับ ขอขอบคุณบริษัท World Surprise Travel จำกัดนะครับ ที่พา TC 9ของเรานะครับ ไปเที่ยวสถานที่ที่ เรียกได้ว่าน่าอิจฉามากนะครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Click ไปเที่ยวไปได้ใหม่นะครับคราวหน้านะครับดูซิว่าความสนุกของน้องกล้าจะสนุกมากขึ้นกว่าเดิมแค่ไหนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ